กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่นับถือ กระผมนายถนัดมานะพันนิยม สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะทำงานพิจารณาศึกษา แนวทางการคุ้มครองผู้บริโภควิถีใหม่ ขอรายงานสรุปผลการศึกษาต่อวุฒิสภาดังนี้ การศึกษาเรื่องแนวทางการคุ้มครองผู้บริโภควิถีใหม่ มีวัตถุประสงค์สามประการ คือ หนึ่ง ศึกษาสภาพการบังคับใช้กฎหมายที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของหน่วยงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค สอง ศึกษาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาของผู้บริโภคในสภาพบริบทวิถีใหม่ สาม จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการพัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภควิถีใหม่ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่จะดูแลคุ้มครองประชาชนผู้บริโภคในการซื้อการใช้สินค้าหรือบริการ ให้มีความปลอดภัยและเป็นธรรมอย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาในครั้งนี้ทำให้ทราบถึงสภาพการบังคับใช้กฎหมายที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของหน่วยงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค สรุปได้สองประเด็นหลัก ประเด็นที่หนึ่ง สภาพปัญหาและอุปสรรคด้านกฎหมายและระเบียบต่างๆ ที่ใช้ในการคุ้มครองผู้บริโภคนั้น บางส่วนขาดความชัดเจน บางส่วนล้าสมัยไม่ครอบคลุมต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน มีช่องว่างที่ทำให้ไม่สามารถดำเนินคดีหรือลงโทษผู้ฝ่าฝืน และมีบางส่วนที่ซ้ำซ้อนกัน ประเด็นที่สอง สภาพปัญหาและอุปสรรคด้านการดำเนินงานของหน่วยงานที่ใช้ในการคุ้มครองผู้บริโภค ส่วนใหญ่ได้งบประมาณไม่เพียงพอ บุคลากรมีน้อย ขาดความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย เฉพาะทางตามภารกิจหลัก ขาดแคลนอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย บางหน่วยงานไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้เบ็ดเสร็จภายในหน่วยงานเดียว เนื่องจากกฎหมายกระจายหน้าที่และอำนาจให้แก่หน่วยงานอื่นร่วมดำเนินการ ที่สำคัญยังไม่มีระบบการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงาน สำหรับแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาของผู้บริโภค ในสภาพบริบทวิถีใหม่ จะต้องเร่งดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม กฎหมายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการบูรณาการการบังคับใช้กฎหมายร่วมกันของหน่วยงาน ที่มีหน้าที่และอำนาจด้านการคุ้มครองผู้บริโภค กำหนดอัตราโทษสูงขึ้น เพื่อให้ผู้ฝ่าฝืนกระทำความผิด ที่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคเกิดความเกรงกลัว พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงหน่วยงานได้ง่ายขึ้น และมีความสะดวก ประชาชนสามารถปรึกษา ขอคำแนะนำเบื้องต้น รวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้ประชาชนได้ใช้ประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ รวมทั้งมีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อให้ผู้บริโภค สามารถตรวจสอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว ตลอดจนส่งเสริมการซื้อขายสินค้าออนไลน์ ให้อยู่ในแพลตฟอร์ม จัดระเบียบให้ผู้ขายสินค้าทุกระดับ จดทะเบียนการค้ากับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อเป็นข้อมูลที่สามารถตรวจสอบหากมีปัญหาการเอารัดเอาเปรียบ ผู้บริโภค ผลักดันให้หน่วยงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค มีอำนาจสั่งปิดเว็บไซต์ที่กระทำผิดกฎหมาย โฆษณาสินค้าหรือบริการเกินความจริง โฆษณาเป็นเท็จ ประการสำคัญ หน่วยงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ควรบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง และทำงานเชิงรุกในการป้องปรามผู้ประกอบธุรกิจ มิให้กระทำการใดๆที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค ทั้งนี้หน่วยงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคภาครัฐ ควรกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกับสภาองค์กรของผู้บริโภค โดยเสริมการทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดการแก้ไข ปรับปรุง พัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภค ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทั้งนี้ ใคร่ขอเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการพัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภควิถีใหม่ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันรวมสามข้อคือ หนึ่ง ข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการบูรณาการการคุ้มครองผู้บริโภค โดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค พิจารณาแต่งตั้ง คณะอนุกรรมการ บูรณาการการคุ้มครองผู้บริโภคขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค ที่มีความซับซ้อน และมีความเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายหลายฉบับ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของหลายหน่วยงาน หรือปัญหาที่ไม่มีหน่วยงานหรือกฎหมายใดกำกับดูแลโดยเฉพาะ โดยคณะอนุกรรมการบูรณาการการคุ้มครองผู้บริโภค สามารถแต่งตั้งคณะทำงานคณะใดคณะหนึ่ง เพื่อทำการศึกษา และแก้ไขปัญหาเฉพาะเรื่องดังกล่าว อันจะนำไปสู่การป้องกัน และแก้ไขปัญหา การละเมิดสิทธิของผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว ทันเหตุการณ์และมีความต่อเนื่อง สอง ข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการพัฒนาศูนย์ข้อมูลเพื่อผู้บริโภค โดยการเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อพัฒนาระบบการเผยแพร่ ความรู้ ข้อมูลข่าวสาร สินค้าที่อาจเป็นอันตราย และพัฒนาระบบการรับเรื่องร้องเรียน ที่ผู้บริโภคสามารถติดตามผลการดำเนินงาน ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือแอปพลิเคชัน รวมถึงการส่งต่อเรื่องร้องเรียนไปให้หน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจโดยตรงในเรื่องที่ร้องเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับผู้บริโภค ซึ่งจะเป็นการลดขั้นตอน ลดระยะเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคด้วย สาม ข้อเสนอเชิงนโยบายด้านการประสานความร่วมมือ กับสภาองค์กรของผู้บริโภค โดยการประสานความร่วมมือกันระหว่าง หน่วยงานภาครัฐด้านการคุ้มครองผู้บริโภคทุกหน่วยงาน กับสภาองค์กรของผู้บริโภค มีการเพิ่มช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภค และประสานการแก้ไขปัญหา ตามความประสงค์ของผู้บริโภค โดยไม่ทำงานซ้ำซ้อนกัน ควรมีการเชื่อมโยงเครือข่ายฐานข้อมูลข่าวสาร ในการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้บริโภค และประสานความร่วมมือเชิงวิชาการร่วมกัน อันจะอำนวยประโยชน์ในการดูแลคุ้มครองผู้บริโภคได้รวดเร็วและกว้างขวางยิ่งขึ้น ทั้งนี้มีข้อเสนอแนะที่ได้จากการศึกษาเพิ่มเติมคือ ควรมีหน่วยงานกลางด้านการคุ้มครองผู้บริโภค กำกับดูแลการซื้อขายสินค้าหรือบริการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซื้อขายสินค้าหรือบริการผ่านระบบออนไลน์ พัฒนาการสร้างฐานข้อมูลของผู้ประกอบธุรกิจทุกระดับ เพื่อติดตามตรวจสอบ หรือส่งเสริมให้รูปแบบการซื้อขายสินค้าหรือบริการเป็นไปตามกฎหมาย ควรมีมาตรการที่ชัดเจนในการดำเนินงานอย่างเด็ดขาดกับผู้ประกอบธุรกิจ ที่โฆษณาหลอกลวงหรือเอาเปรียบผู้บริโภค และควรแก้ไขเพิ่มเติม กฎหมายด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้ทันสมัย สอดคล้องกับสภาพบริบทวิถีใหม่ ในสังคมปัจจุบัน และควรมีศูนย์ข้อมูลเพื่อผู้บริโภคในการเชื่อมโยงข้อมูลของหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ผู้บริโภคเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว รวมทั้งพัฒนาให้มีระบบศูนย์กลางในการรับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภคในระดับชาติต่อไป กระผมขอปิดท้ายการ เสนอรายงานผลการพิจารณาศึกษา แนวทางการคุ้มครองผู้บริโภควิถีใหม่ ด้วยคติเพื่อผู้บริโภคครับ ชีวิตวิถีใหม่ คิดก่อนซื้อคือคุ้มครองตน ขอบพระคุณครับ ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ในลำดับต่อไปก็ผมขออนุญาตให้ดอกเตอร์อินทนันท์เหล็กนวลชูศิลป์เลขานุการคณะทำงาน เป็นผู้นำเสนอ รายละเอียดการพิจารณาศึกษา แนวทางการคุ้มครองผู้บริโภควิถีใหม่ต่อไปครับผม